ร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นย่านธรรมศาสตร์รังสิตเลิศเลยล่ะให้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่รสชาติถูกปากคนไทยสุดๆวัตถุดิบสดสะอาดส่งตรงมาจากญี่ปุ่น
ปุ่น แบบ ยก วัด
ที่นี่เขาจะมีบุฟเฟ่ให้เลือกกัน4ราคา
ปุ่น
ซึ่งวันนี้เราเลือกทานเป็น 1299 บวกตั้งใจจะมาทานฟัวกราโอโทโร่วากิว
หด โอ วา อูนิ
ปลาไหลย่างปูย่าง
มัน
ซึ่งทุกอย่างสั่งได้แบบไม่อั้น แล้วราคานี้คือสั่งได้มากกว่า200
แล้ว
เมนูกี้ว่าคุ้มแล้วใช่ไหมมาดูนี่กันต่อซาชิมิรวมเซตเสิร์ฟมาแบบชุดใหญ่สดใหม่ชิ้นใหญ่แล้วมันจุใจมากแล้วนี่กุ้งย่างซอสเมนไตมาแบบตัวใหญ่ตัวโตคือละมุนสุดซีรีส์หอยนางรมก็มาแบบจัดเต็มแบบ3สไตล์ที่แปลว่าอร่อยทั้งหมดปลาทูน่าที่มาชิ้นหนาๆลงตัวนี่ยังไม่พอมีเมนูพิเศษด้วยน้ำย่างราดซอสอูนิใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกแถมฟินระดับ100
เมื่อกี้ ต่อ คือ มาก เสิร์ฟ แล้ว สิ สาม เต็ก และ กุ้งแม่ ตัวใหญ่
เต็ม 10 ไม่หมดนะยังไม่หมดทั้งเครื่องดื่มและของหวานเขาก็มีเยอะมากของทานเล่นผลไม้พุดดิ้งตรงนี้ก็ตักไม่อั้นพุดดิ้งก็คือเลิศนี่ล่ะคอฟเฟิลที่ทำร้อนๆเสิร์ฟมาพร้อมไอศกรีมนะขอขยายกระเพาะได้ไหมอยากกินที่นี่คือีทำถึงมากคุ้มมากฉันพูดเลยอิจิเมชิมอธรรมศาสตร์รังสิตมาเช็คอินกันได้เลยค่ะ
ยัง โซน แล้วพุด และ โทษ อ ก พิกัด